สวัสดีครับ สมัยก่อยาวพามาเที่ยวสวนหัวไข่หัวข่าวันนี้ เนี่ยหัวตะไคร้หัวไข่หัวข่า <laughs> เนี่ยเขาสั่งมาทำแบบว่าเราเอาไปขายให้ที่เขาทำเครื่องแกง เออ เนี่ยปลูกไว้ เออเครื่องแกงคนที่เขาทำเครื่องแกงมาถึงนั้นเขามาสั่งเออ ปลูกไว้กิน <laughs> ไว้ขายบ้างเออ เครื่องแกงไม่พอเลยคนทำเครื่องแกงเขามา สั่งให้เราทำไว้ปลูกไว้เนี่ยหัวข่าเราก็ปลูกไว้ หัวข่าหัวไข่ เอาต้องการหัวข่า หัวไข่นี่ใช้มากกับเครื่องแกง ต้นหอมหัวหอมนี่ต้นหัว แดงหอมกระเทียมเรา ปลูกไม่ได้ เราต้องซื้อมาแต่ที่อื่น เนี่ยแล้วที่เราปลูกได้เขาก็ให้เราปลูก พอถึงเวลาเขามา ตัด ส่งให้เขา เนี่ยหัวไข่ ที่ดีปีเราปลูกทันก็ มีมั่งนี่แล้วมันปลูกไม่ค่อย นั้นน้ำไม่ค่อยดี เราปลูกสิ่งที่ไม่ได้รดน้ำเท่าไหร่อันนี้หัวมัน หัวมันห้านาที กินอร่อยกัน หัวมันยอดมัน เราก็ปลูกไว้ตามคำสั่งของเขาสิ่งที่เราปลูกได้เราก็ต้องปลูก เพราะว่าเขาเอาไม่อั้นเลยไข่เครื่องแกง หัวไข่ หัวไข่หัวข่าอย่างเงี้ย เราสั่ง ใส่เครื่อง แต่ว่าทำเครื่องแกงก็ใช้มากอ่ะพวก หัวไข่หัวข่าหัวหอมแดงหอมเทียมพวกเนี้ย เออเออ ถ้าทำไม่ดีถ้าทำไม่ถึงเครื่องมันก็มาอร่อยอย่างว่าเนี่ย หัวไข่หัวข่าทั้งนั้นเลยปลูก เต็มหมด ตรงนี้ก็เป็นลูกเขือ อะไรมั่งสวนมันสวนอะไรมั่ง เออ มันนี่ก็เราไปหมกกิน เออ กินก็ได้หรือว่าไปทำของหวาน ต้ม แกงอะไรได้หมด <laughs> สวนผักสวนมัน นั่นเนาะ เราที่ไหนเราทำได้ก็ทำ ทำให้ได้กินได้อยาก เงินมันจะไปไหน เงินมันกลัวคนขยัน เออมัน เงินมันกลัวคนขยัน คนสู้ ถ้าคนไม่สู้นี่ ไม่ได้ <laughs> เงิน ถ้าเราไม่ขี้ค้านขี้อะไรแล้วมันไม่อดหรอก เออ เราบ่นกันว่ามันไม่มีกินมีอยากก็เราไม่ทำไม่ทำมันก็มันอดมันอยาก เอองานเราเลือกการเลือกงานแล้วนอนอยู่ เราปลูกอะไรขึ้นมาสักอย่างนี่มันก็ต้องได้กินแล้ว เออถ้าเราบ่นสิ่งเดียวว่างานไม่มีจะหาที่งานดีๆทำ เราเลือกงานก็มันอด ก่อนเราจะได้งานดีเราต้อง เออทำงานอื่น ไปก่อนผลงานเราจะเกิดตามที่หลังนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าเราจะเอาแล้ว ไม่ได้เราต้องหาผลงานไป คนเห็นก็เขาว่าเออคนนี้ดีคนนั้นดีเนี่ยอย่างเราปลูกหัวไข่หัวขาแรกๆเราก็ไม่ได้รู้เราปลูกนิดเดียว พอนานๆเข้าเพื่อนมาสั่งเราก็ปลูกมากปลูกมากกับเพื่อน <coughs> ให้เราปลูกประจำขายให้ประจำ นั่นเอง แต่เรามัวแต่ว่านั่งท่องอยู่ไม่มีเงินไม่มีเงินไม่มีข้าวเออไม่มีงาน เออเศรษฐกิจไม่ดีมันไม่ใช่เศรษฐกิจไม่ดีหรอกเศรษฐกิจแล้วมันดี แต่เราไม่ทำเองมันก็เลยไม่ดี ลองเราจะหาที่สิ่ง ดีๆงานเลือดหรูเออให้มีเงินมีทองเงินเดือนแพงๆเอออย่างนั้น มันก็อย่างว่าทุกวันเราต้องหาน้อยหามากหาน้อยไปหามากหามาก เออ ไม่ใช่ว่าเราจะเอาใหญ่ทีเดียวให้รวยทีเดียวไม่ได้เราต้องทำให้มัน พอเหมาะพอเจาะของเราไปก่อน มันนั้นเนี่ย ทำอะไรเหมือนกันถ้าเราแต่อยู่กับตัวเราเองถ้าเราทำดี ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีตาม เงินเดือนเราแค่ห้าหกพันเจ็ดแปดพันพอเราผลงานเรามีเงินเดือนก็มันขึ้นขั้นง่าย ไม่ทำอะไรก็มันเป็นขั้นเป็นตอนเหมือนกัน เราจะไปล่วงลัดว่าเออเงินหมื่นห้าสองหมื่นสามหมื่นเป็นแสน แล้วผลงานเรามีอะไรอ่ะ <laughs> ทำอะไรเราต้องทำ เนี่ยอย่างนี้ ไม่ได้เราต้อง ทำผลงานเราไว้ <laughs> ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ <laughs> กดไลค์กดแชร์ <laughs> กดติดตามไว้ด้วยนะครับดิชแนลสมัยเกาะยาวช่อง YouTube นะครับสวัสดีครับ